thank <laughs> you มีคำว่าแฟนเป็นอะไรที่านาทียกเราสิเป็นเอขอบคุณครับผมขอบุครับมนี่แต่เสียงดีอยู่ด้วถ้าเทียวคำเสียงหมาหอน จักหลานจักลูกจักแงเสียงไปแท่งเดียวกันเบิดเอาเขาไปรถแฮะย่ามือเวียนมันก็นสิละ่ะขอตรวจไล่ๆเขาใจยุ <c oughs> <c oughs> ไปได่ามานะคะ,ะอะไรล่ะบอกกับพี่น้องยัยยัยแล้วเ,าเราเล่นมุก,กเมื่อกี้เด้อล่ะเล่นเป็นอยู่เอ้า <c oughs> สวัสดีค่ะน้องอาอายสักกุณาพรสียงวโหกค,ค่ะลูกหลานพี่น้องเช่าอำเภอโพสุมพีัยจังหวัดมหาสารคามค่ะพี่ลาขอฝากไปลูกไปหลานพี่น้องจังหวัดอุบลราชธานีนะด้วยค่ะขอบคุณรางวัลน,น้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะขอบคุณความหักความแพงบทขี่ พขอแม่สุขุมสุคนนะคะโอ๊ยก็อยากไกลเนโอ๊ยเจ็ดสี่สิบพักกูมาเอาหน้าเอาตามาขายหน้ากูซ้ำหามือเย้ค่ะค่ะไม่ไงด้าอะละกินจะมาชิโพใครคะตู้มือค่ะว๊าอะเร็วให้เวลาอีกหนึ่งนาทีหมดเวลาค่ะ อ,อันนั้นมันหนึ่งวิอ๋อเหรออ่ใอ่าอะไรเรียกพี่รองถาดเต้นถานเตยยุลูกสองช่ำเออปีตตำนานฮักเขาขาดเดียวยุ่ซื้อกระดันซื้อบือเอาใจไปหาวงเจ็บเที่ยงแค่ไปเล็บเขาก็ยังว่าแล้ววเลี้ยวมอต้องโทษไปใจมันบอกเดียวบอกจะของคำเดียวว่าจืบอบอก 做这个。<noise> <noise> <noise>